เราเราสวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง RAINAVENE นะครับวันนี้นะครับเราก็จะมาอัปเดตซีรีส์วายประจำเดือนตุลาคมให้กับทุกคนเนี่ยได้ดูกันจริงๆแล้วนะครับเนี่ยก็มีการพูดถึงไปแล้วบ้างนะครับสำหรับเดือนนี้เนี่ยมีซีรีส์วายเรื่องไหนที่เป็นเรื่องใหม่บ้างแต่ยังไม่ได้มารวบรวมให้กับทุกคนได้ดูกันเลยเนาะวันนี้ก็เลยจะมามัดรวมให้กับทุกคนได้ดูกันทั้งหมดห้าวันแปดเรื่องด้วยกันครับมาลองลุ้นกันว่าจะเป็นเรื่องไหนยังไงบ้างเริ่มกันที่วันจันทร์นะครับ Seven Project จากสตูดิโอวาบิซาบิเรื่องราวความรักโรแมนติกดราม่าที่จะทำให้ทุกหัวใจพองโตไปกับเจ็ดรูปแบบความรักเจ็ดความรู้สึกเจ็ดบทเพลงที่ตัวละครทุกตัวจะอยู่ในจักรวาลเดียวกันซีรีส์เรื่องนี้นะครับจะออกอากาศเวลา ยี่สิบนาฬิกาทางแอปพลิเคชัน iQIYI วันพฤหัสซีรีส์วายเกาหลี My Sweet Dear เรื่องราวความรักแสนโรแมนติกระหว่างเชฟผู้มีพรสวรรค์กับหัวหน้าเชฟจอมเนียบซีรีส์เรื่องนี้นะครับเริ่มออกอากาศวันพฤหัสที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคมทางแอปพลิเคชัน วี ที วี วันศุกร์ซีรีส์วายเกาหลี The Tasty Florida เรื่องราวความรักสุดแสนโรแมนติกผสมกับเสียงการดูดเส้นก๋วยเตี๋ยวอันน่าตื่นเต้นระหว่างอึนยูพนักงานร้านอาหารฟลอริดาสุดหล่อกับแฮวอนนักศึกษาน้องใหม่สุดน่ารักซีรีส์เรื่องนี้นะครับออกอากาศสัปดาห์ละสองตอนเวลา สิบนาฬิกาทางแอปพลิเคชัน วี ที วี วันศุกร์ซีรีส์วายแนวตั้งแบบมีเสียงพากย์บ้านชายมองเรื่องราวของพ่อบ้านที่เข้าไปตามหารักแท้ในบ้านของคุณชายทั้งสามที่เต็มไปด้วยความปั่นป่วนและความสัมพันธ์ที่สุดแสนอลหม่านซีรีส์เรื่องนี้นะครับออกอากาศเวลา สิบเก้านาฬิกาทางแอปพลิเคชัน TikTok Account at thai underscore production วันศุกร์ Don't Say No The Series เมื่อหัวใจใกล้กันเรื่องราวของเพื่อนสนิทที่เลื่อนสถานะมาเป็นแฟนระหว่างเลโอกับเฟียสนักกีฬาบาสเกตบอลของมหาวิทยาลัยซีรีส์เรื่องนี้นะครับออกอากาศเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสี่สิบห้านาทีทางช่องวัน สามสิบเอ็ด และย้อนหลังทางแอปพลิเคชัน ไลน์ ที วี วันเสาร์ My Mate Matt โหวตให้หน่อยผมไม่ค่อยกล้าเลือกเรื่องราววุ่นๆของสามคนบนหนึ่งเตียงระหว่างแมท creator หนุ่มมิกนักดนตรีหนุ่มสุดเท่และริวว่าที่เชฟหน้าหล่อซีรีส์เรื่องนี้นะครับออกอากาศเวลา ยี่สิบนาฬิกาทางแอปพลิเคชัน ไลน์ ที วี วันอาทิตย์ Bite Me The Series ส่งร้อนเสิร์ฟรักเรื่องราวความรักโรแมนติกผ่านรสชาติของอาหารระหว่างเอกพนักงานส่งอาหารหลังเลิกเรียนกับเชฟเอื้อเจ้าของร้านอาหารอิ่มเอื้อซีรีส์เรื่องนี้นะครับออกอากาศเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสิบห้านาทีทางช่องวัน สามสิบเอ็ด และย้อนหลังทางแอปพลิเคชันวิวปิดท้ายด้วยวันอาทิตย์นิรันดร The Series เรื่องราวความรักแสนอบอุ่นระหว่างดอนช่างภาพอิสระสุดคูลกับนิรันดร์บาริสต้าหนุ่มผู้อ่อนโยนซีรีส์เรื่องนี้นะครับออกอากาศ episode ที่ศูนย์ในวันอาทิตย์ที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาทางช่อง ไนน์ เอ็ม คอท เอส ดี และย้อนหลังทางแอปพลิเคชัน GagaOOLala เป็นไงกันบ้างครับทุกคนสำหรับซีรีส์วายเรื่องต่างๆนะครับที่เรนได้พูดถึงไปเพื่อนๆเนี่ยชอบเรื่องไหนแล้วก็ตอนนี้เนี่ยกำลังดูเรื่องไหนกันอยู่ก็สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้สำหรับวันนี้ก็จะประมาณนี้นะครับหวังว่าทุกคนเนี่ยจะชอบคลิปวิดีโอนี้กันครับถ้าเกิดชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด subscribe เลนด้วยนะครับสำหรับวันนี้เลนก็ไปแล้วนะเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าครับบ๊ายบาย